ที่ทำเนียบรัฐบาล ทางเราก็จัดกำลังเพื่อรักษาความสงบแค่นั้นนะฮะเพราะเนื่องจากว่า มีข่าวว่า มี กลุ่มคนบางกลุ่มเนี่ยที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยจะมาชุมนุมนะฮะ
อืม
วัตถุประสงค์เนี่ยเราก็จะขอให้ ตัวผู้เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถเข้าปฏิบัติหน้าที่ที่ทำเนียบรัฐบาลได้หลังจากปฏิบัติหน้าที่แล้วก็กลับเข้าไปแค่นั้นเอง
อืม
นะฮะแต่ส่วนเครื่องกีดขวางเนี่ยวัตถุประสงค์เรามาเนี่ยคือเราเพื่อป้องกันนะฮะสถานที่แล้วก็พยายามไม่ให้กลุ่มคนเนี่ย กับเจ้าหน้าที่เนี่ยกระทบกระทั่งกัน
อืม
นะฮะก็วัตถุประสงค์ก็รักษาความสงบเรียบร้อย
ที่จะมีการปักหลักชุมนุมเหมือนครั้งที่แล้วที่ผ่านมาจะอนุญาตไหมครับ
จริงๆอย่างที่นำเรียนหลายครั้งนะฮะตอนนี้มีประกาศพรกนะฮะก็จริงๆเนี่ยการชุมนุมก็ทำไม่ได้ในกรณีที่การชุมนุมเนี่ยเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรคนะฮะ ทีนี้ว่าในสถานการณ์เนี่ยอย่างที่ผมบอกแล้วฮะวัตถุประสงค์เนี่ยเราไม่ได้มาจับกุมผู้ชุมนุม เราต้องการเนี่ยที่จะขอให้ประชาชนเนี่ย กลุ่มผู้ชุมนุมปฏิบัติตามกฎหมาย
อืม
แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยการที่จะให้เขาปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยก็คำนึงถึงเรื่องความสงบเรียบร้อยเหมือนกัน ถ้าเราพิจารณาแล้วเนี่ย การชุมนุมเนี่ยแล้วเราพยายามบังคับกฎหมายเนี่ยแล้วเกิดความรุนแรงเราก็ ยังไม่ทำก็เน้นเรื่องการทำความเข้าใจขอความร่วมมือนะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าการชุมนุมนั้นเนี่ยมันอาจจะก่ออันตรายหรือสร้างความเดือดร้อนเนี่ยบางทีเราก็ต้องจำเป็น ที่ต้องปฏิบัติตามกรอบของกฎหมาย ต้นเนี่ยก็ยังไม่มีความรุนแรงนะฮะก็เหมือนบอกหลายครั้งนะครับว่าการชุมนุมรุนแรงไม่รุนแรงอยู่ที่ผู้ชุมนุมนะฮะ
อืม
ซึ่งในเริ่มต้นเนี่ยก็ยังไม่มีสิ่งบอกเหตุนะฮะ
อย่างเช่นกลุ่มรีเดมกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยฮะที่เคยมีประวัติเรื่องใช่
เคยมีพฤติการรุนแรงนะ
ใช่ครับ
ก็เขาอาจจะไม่เสมอไปนะก็อยู่ที่ตัวเขา
สิ่งกีดขวางที่ตั้งไว้ณขณะนี้ครับจำเป็นที่จะต้องมีการเหมือนกับเอาลงมาปิดเอาไว้อีกไหมฮะหมายถึงว่าคิดว่าเรา
ครับ ก็ตามสถานการณ์นะตามความจำเป็นตามสถานการณ์นะครับ
ทั้งจากที่การสังเกตเหมือนจะมีลักษณะของการทำเหมือนกับสมอเหล็กนะครับในการ คล้องไว้กับตู้คอนเทนเนอร์เหมือนเพื่อป้องกันการเคลื่อนย้ายด้วย
ขึ้นมา
ในส่วนนี้
<laughs> ก็ทำเท่าที่ให้ดีที่สุดนะฮะลดการกระทบกระทั่งนะครับ